มาดูการเอา มาดูการยกรถ อืม ยังไงวะนี่ ต้องใส่สลิงไหม
นะครับ
ต้องใส่สลิงอะไรมัดไหม หรือยกแบบนี้เลยบ่
ไม่ครับจริงๆยกก็มัดอีกทีครับ
อ๋อยกแล้วมัดอีกทีไม่งั้นหลุดเนาะ
ครับ แต่ละคันช่องไม่เหมือนกันนี่ครับ
เออ ดูเด้ออาชีพจะยกรถนี่มาดูดูเนี่ยอาชีพมันมันลำบากขนาดไหนดูเด้อ <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อาชีพยกรถเนี่ย
เซียนน่าจะ
เสี่ยงด้วย อ่าถ่ายไว้ให้คนที่จะประกอบอาชีพนี้ดู หลายคนก็อยากทำนะ
ถ้ามืออาชีพน่าจะโอเคอยู่ครับอาจารย์ครับ
เออค่อยเรียนรู้ไป
อันนี้ไม่ใช่อาชีพ
อันนี้ไม่ใช่มืออาชีพ อ๋อ อันนี้ใช้ไฟแบตเตอรี่
ครับ
อ๋อ
บางคันก็จะทำเหมือนเป็นช้อนโลทำน่าจะดี
ใช้ไฟแบตเตอรี่เลี้ยงมอเตอร์ อืม อ๋อ จริงๆเราต้องมีสวิตช์ดิ ใช่ไหม
ครับ
มันไม่มีสวิตช์เลยแตะคู่เอาบ่
มันยังไม่เสร็จครับอาจารย์ครับ
อ๋อมันยังไม่เรียบร้อยนี่ไงสวิตช์มัน
ครับ แบตก็ยังนี่อยู่ ถ้ามันถ้ามันเสร็จก็ดึงยาวๆมา
เออ
ครับ
มันต้องยกมันต้องค้ำประมาณไหนเนี่ย อ๋อค้ำค้ำหัวคัสซี
คันนี้ผมจะเอาค้ำใส่นี่ครับอาจารย์ มันจะมีซอกมันพอดี
เออ
นี่ครับ
อ๋อมีซอกพอดีเออเออนั่นไง
ไม่ให้มันหลุด บางคันก็ติดหม้อนะ
หลุดแล้วนี่ หลุดแล้ว
อ๋อได้ครับ
ได้ใช่ไหม ยกขึ้นไป อืม แล้วเราก็
มัดครับ
มัดอีก ระวังด้วยเนี่ยตอนมัดเนี่ย กลัวมันจะหล่น
ไม่มีเสียวอยู่ครับ
เออ
มันจะมีตัวนี้ครับลง
อ๋อมีโซ่ล็อก อ๋อนี่คำ อ่ะแล้วเอาอะไรมามามัดกับรถ
โซ่ครับอาจารย์ครับ
โซ่มัดตรงไหนมัน
ถึงมัดตัวนี้ ต่อกับตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ถ้ามันดึงแล้วมันจะติดกับตัวนี้ไม่ให้
อ๋ออันนี้แสดงว่านี่ปรับได้
ครับได้ครับ
เออ
เวลาผมทำเสร็จผมก็จะถอดออก
อ๋อ
เพราะแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันผม
เออใช่ใช่
ผมจะหาที่แล้วแต่ตำแหน่ง
เอออ๋อ
แต่ไม่รู้ว่า
อันนี้ปรับได้ใช่
ครับ มืออาชีพเขาเขาทำยังไงก็ยังไม่ได้ศึกษาครับ <laughs> เอาความตามความเข้าใจ
อืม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  เออ ครับ
นี่สไลด์ได้
อ่าสไลด์ได้อืม สไลด์ยาวสไลด์สั้นได้
นี่ผมจะทำให้มันเป็นตัวกันตก
ครับ อ่าดูไว้คนจะมีอาชีพ ทำรถสไลด์ อันนี้จ้างเขาเท่าไหร่เนี่ย
ควรว่า สองหมื่นไม่รวมระบบ
อ๋อค่าแรงสองหมื่น
ครับรวมรถด้วยครับ
ครับ วิ่งได้เร็วไหม
อะไรนะครับ
วิ่งได้เร็วไหม
วิ่งประมาณเจ็ดสิบครับ
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ
โทรศัพท์มา อ่าหลังจากนั้นเราก็เอาลวดมัดอีกโอ้ยไอ ไอโซ่มัดอีกรอบหนึ่งอ๋อ ป้องกันมันหลุด แต่มัดสองข้างเลยเนาะ ถ้ารถสไลด์มันก็ง่ายกว่าไหม
น่าจะง่ายกว่าครับ
แต่มันก็ลงทุนแพงกว่า
ครับ
เป็นล้าน
หรือว่า คนที่เขาเซียนกว่าเขาอาจจะทำเร็วกว่า
เออ เออ
ไม่รู้ว่าตัวนี้บางคันเขาจะช้อนช้อนรอนะครับ
อ๋อใช่ อันนี้มามาเจ้าของอู่ ทำไมออกมาล่ะลูกออกมาทำไมนี่
มาของอู่ครับ
มาอู่
พูดเข้าแล้ว
มันจะถึงรถเหยียบด้วยนี่ อืมมันอีกรอบหนึ่ง โซ่อย่างใหญ่เลย แล้วก็น็อตล็อก อืม นะทำไปสู้ๆ
ตามจริงโซ่ต้องยาวกว่านี้ครับหนึ่งรอบสองรอบ
เออ แล้วมันสไลด์ออกข้างไหมเนี่ย
นะครับ นี่มันจะล็อก
มันมีโอกาสสไลด์
กับบาร์ด้วยอาจารย์
เออ ต้องดูว่ามันวิ่งสไลด์ออกข้างแล้วหลุด
ครับ
<laughs> น็อตสั้นไป ต้องน็อตยาวๆหน่อย อืมน็อตสั้นไป นี่ก็มัด อีกรอบหนึ่ง อืม อ่าแล้วก็ขันให้แน่น อืม
ข้างใน
ไม่ให้มันดึง ให้สลิงเป็นตัวรับน้ำหนัก อืม เออให้มันหย่อน ให้มันหย่อนให้ให้ตัวนี้มันทำงานแทน
ครับ อันนี้ก็ประคองเผื่อโซ่ขาดอีกทีนะครับ
อ่าอ่าประคองมือโซ่ขาด
ถ้าไม่ตัวเนี้ยมันจะแพ้ไอ้ตัวบิน
ใช่